สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai วันนี้นะคะ ประจำวันอังคารที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามเวลาประเทศไทยค่ะ อยู่พร้อมกัน สาม คน ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณนะคะ คุณจำเริญตันสมบูรณ์และคุณคมสันศรีธนวิบูลย์ชัย ร่วมคุยข่าวกับดิฉันเช้าวันนี้หลากหลายประเด็นต้องคุยกันทั้งสถานการณ์โควิด สถานการณ์ในอัฟกานิสถาน ประเด็นโต้คารมเดือดระหว่างสหรัฐและจีนนะคะ ก่อนจะปิดท้ายด้วยบทบาทของปัญหาสุขภาพจิตที่ได้รับการพูดถึงแม้จะจบโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวกันไปแล้วนะคะ ไปเริ่มกันที่สถานการณ์โควิดกันก่อน วันนี้ยังคงเป็นวันจันทร์ตามเวลาสหรัฐอยู่นะคะ และทางศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐหรือ ซี ดี ซี ยกระดับคำแนะนำต่อชาวอเมริกันเรื่องการเดินทางไปประเทศไทยนะคะ มาเป็นเสี่ยงสูงมากต่อการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะตามข้อมูลของ ซี ดี ซี ก็คือมีหลักการอย่างแรกคือหลีกเลี่ยงการเดินทางไปเยือนประเทศไทยนะคะ และอย่างที่สองคือ สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วเนี่ยก็ยังคงมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อหรือว่าแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ในระยะเวลานี้นะคะ ขณะเดียวกันค่ะกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนะคะ ก็ปรับคำเตือนสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปยังประเทศไทยสูงขึ้นตามแนวทางของ ซี ดี ซี นะคะ ที่ระบุว่าไทยอยู่ในกลุ่มความเสี่ยงสูงสุดขั้นที่ สี่ โควิด สิบเก้า very high นะคะ โดยกระทรวงต่างประเทศสหรัฐนั้นยกระดับคำเตือนการเดินทางมายังไทยเป็น do not travel นะคะ โดยให้เหตุผลเรื่องของโควิด สิบเก้า เป็นสำคัญนะคะ วี โอ เอ ไปดูข้อมูลย้อนหลังค่ะ พบว่าไทยนั้นเคยอยู่ในระดับที่ สาม มาก่อนก็คือ high risk นะคะ ความเสี่ยงสูงตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนกระทั่งถูกปรับมาอยู่ในระดับกลุ่มเสี่ยงสูงสุดขั้นที่ สี่ เมื่อวันจันทร์นะคะขณะนี้ก็มี เจ็ดสิบ ประเทศค่ะ ที่อยู่ในระดับเดียวกันกับไทยคืออยู่กลุ่มที่ สี่ นะคะ อย่างเช่น บราซิล ชิลี อินโดนีเซีย มาเลเซีย กรีซ สเปน อังกฤษ และฝรั่งเศสที่เพิ่งปรับมาในวันจันทร์เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นการปรับเพิ่มขึ้นจากจำนวนประเทศ เอ่อ หกสิบเอ็ด แห่งนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มนี้เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาด้วยนะคะ ยังอยู่กันที่สหรัฐค่ะ แต่ไปดูประเด็นขัดแย้งระหว่างสหรัฐและจีนบนเวที ยู เอ็น กันหน่อยนะคะ คุณจำเริญคะ
ปมความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนในส่วนที่เกี่ยวกับทะเลจีนใต้เนี่ยเข้าไปในเวทีของสหประชาชาติองค์การโลก จากการที่รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนเนี่ยครับกล่าวเรียกร้องให้คณะมนตรีความมั่นคงองค์การสหประชาชาตินะครับเตือนบอกว่าความขัดแย้งในทะเลจีนใต้จะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อความมั่นคงและการค้าโลกนะครับโดยทางรอยเตอร์รายงานว่ารัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐบลิงเคนเนี่ยกล่าวต่อที่ประชุมด้านความมั่นคงทางทะเล ของคณะมนตรีความมั่นคงองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น Security Council บอกว่าถ้าประเทศใดประเทศหนึ่งไม่ต้องรับผลใดๆจากการละเมิดหลักเกณฑ์ระหว่างประเทศก็จะยิ่งเป็นการเร่งให้เกิดการฝ่าฝืนและก็เกิดความไร้เสถียรภาพในภูมิภาคส่วนนั้นของโลกได้เหมือนกัน รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐบอกว่าเราได้เห็นการเผชิญหน้าอย่างอันตรายระหว่างเรือของหลายประเทศแล้วก็ท่าทีรุกรานยั่วยุเพื่อผลักดันการกล่าวอ้างอย่างที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็บอกว่าสหรัฐเนี่ยเป็นกังวลต่อลักษณะการคุกคามแล้วก็กลั่นแกล้งประเทศอื่นที่พยายาม เข้าไปยังพื้นที่ทับซ้อนซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ทางทะเลดังกล่าวนะครับ ซึ่งก็เป็นที่ทราบว่าที่สหรัฐเนี่ยกล่าวถึงเนี่ยก็คือกรณีพิพาทขัดแย้งในทะเลจีนใต้ซึ่งจีนเนี่ยอ้างกรรมสิทธิ์ ทับซ้อนอยู่กับหลายประเทศในเอเชียโดยเฉพาะอย่างยิ่งของประเทศสมาชิกอาเซียนเองก็สี่ประเทศด้วยกันแล้วก็มีไต้หวันด้วย โดยถึงแม้สหรัฐเนี่ยไม่ได้เป็นคู่กรณีในกรณีพิพาทนะครับไม่ได้มีส่วนในการกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์ในทะเลจีนใต้แต่รัฐบาลอเมริกันก็ยกประเด็นเรื่องเสรีภาพในการเดินเรือในบริเวณดังกล่าวแล้วก็ปฏิเสธคำกล่าวอ้างของจีนที่กล่าวอ้างกรรมสิทธิ์โดยอ้างแผนที่เก่าจุดไข่ปลาเก้าจุดที่จีนนำมากล่าวอ้างไว้นะครับ แต่เรื่องนี้ก็ทำให้ทางด้านนักการทูตระดับสูงของจีนประจำองค์การสหประชาชาติอัครราชทูตจีนประจำ ยู เอ็น ไต้ปิงได้กล่าวตอบโต้เหมือนกันกล่าวตอบโต้สหรัฐบอกว่าเป็นผู้จุดชนวนให้เกิดปัญหาความวุ่นวายด้วยการส่งเรือทหารแล้วก็เครื่องบินไปยังทะเลจีนใต้ซึ่งก็เป็นการยั่วยุแล้วก็ปลุกปั่นให้เกิดความขัดแย้งในภูมิภาคนี้ ทูตจีนประจำ ยู เอ็น บอกว่าอเมริกาเองนั่นแหละกลายมาเป็นภัยคุกคามที่สำคัญที่สุดต่อสันติภาพแล้วก็ความมั่นคง ในทะเลจีนใต้ก็ ต่างฝ่ายก็ต่าง กล่าวหาตอบโต้ซึ่งกันและกันครับคุณนิติการครับ
ก็เป็นประเด็นเข้มข้นระหว่างสหรัฐและจีนนะคะ มาอีกหนึ่งประเด็นที่เข้มข้นเหมือนกัน เพราะว่าเราเปิดกันมาเมื่อปลายสัปดาห์แล้วนะคะ ตอนนี้รัฐบาลเมียนมาเคลื่อนไหวแล้วนะคะ โดยรายงานของรอยเตอร์ค่ะ รายงานว่าทางกระทรวงการต่างประเทศของเมียนมานั้น ออกมาปฏิเสธความเกี่ยวข้องกับแผนลอบทำร้ายทูตเมียนมาประจำสหประชาชาติจอโมตุน ซึ่งถูกเปิดเผยเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะ โดยแถลงการของกระทรวงการต่างประเทศเมียนมาที่เผยแพร่ทางสื่อ เอ็ม อาร์ ที วี ของเมียนมาเมื่อวันจันทร์นั้นระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นคดีภายในประเทศของสหรัฐ และการตัดสินต้องกระทำในสหรัฐภายใต้กฎหมายของสหรัฐ ซึ่งไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเมียนมาเลยนะคะ นี่ถือเป็นครั้งแรกค่ะที่รัฐบาลทหารเมียนมาออกมาแถลงถึงเหตุการณ์ดังกล่าว ซึ่งนำไปสู่การจับกุมพลเมืองเมียนมาสองคนที่เชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการวางแผนลอบทำร้ายทูตจอโมตุนนะคะ นอกจากนี้ค่ะ รัฐบาลเมียนมายังได้บอกปัดคำประณามของทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติ ลินดาโทมัสกรีนฟิลด์ที่ออกมาบอกว่าแผนลอบลอบทำร้ายทูตเมียนมาเป็นรูปแบบที่ผู้นำเผด็จการทั่วโลกและพวกพ้องมักจะนำมาใช้เพื่อจัดการกับฝ่ายตรงข้ามนะคะ โดยทูตโทมัสกรีนฟิลด์กล่าวยกย่องความกล้าหาญของทูตเมียนมาและยืนยันว่าสหรัฐจะยืนหยัดร่วมกับทูตจอโมตุนในการต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมานะคะ โดยแถลงการของกระทรวงการต่างประเทศเมียนมาระบุด้วยนะคะว่าทูตจอโมตุนนั้นถูกปลดออกจากตำแหน่งตั้งแต่หลายเดือนก่อนและเขาเผชิญกับหมายจับในข้อหาทรยศต่อชาติเนื่องจากแสดงการสนับสนุนรัฐบาลที่ถูกยึดอำนาจและรัฐเอกภาพแห่งชาติหรือรัฐบาลเงาของเมียนมานะคะแต่ว่าแม้ว่ากองทัพเมียนมาจะพยายามปลดเขาออกจากตำแหน่งทูตประจำสหประชาชาติแต่ทางสมัชชาใหญ่ของ ยู เอ็น ซึ่งรับผิดชอบในการรับรองตำแหน่งทูตนั้นยังไม่ได้ทำตามเจตนารมณ์ของรัฐบาลทหารเมียนมาแต่อย่างใดค่ะ เอาละค่ะขยับไปที่สถานการณ์ในอัฟกานิสถานกันต่อนะคะเพราะว่าการรุกคืบของกองกำลังตาลิบันในอัฟกานิสถานในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาจนถึงขั้นสามารถไปยึดเมืองต่างๆได้หลายเมืองแล้วเนี่ยทำให้รัฐบาลอัฟกานิสถานในกรุงคาบูนั้นไม่มีทางเลือกอื่นและต้องหยิบยื่นเอ่อเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากกองกำลังติดอาวุธในพื้นที่ด้วยแต่ว่าทางผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงก็ออกมาเตือนว่าการใช้กลยุทธ์นี้เนี่ยอาจจะมีผลกระทบต่ออัฟกานิสถานในระยะยาวได้คุณจำเริญมีรายละเอียดเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็ต่อจากเมียนมาไปทางตะวันตกก็ในอัฟกานิสถานตอนนี้เราก็คนที่ติดตามข่าวอยู่ก็ได้ยินข่าวว่ากลุ่มตาลิบันเนี่ยสามารถรุกคืบแล้วก็ยึดพื้นที่ได้หลายเมืองนะครับร้อนจนทำให้รัฐบาล
อืม
ของอัฟกานิสถานที่กรุงกาบูลเนี่ยต้องหันมาขอความช่วยเหลือจากกองกำลังของวอร์ลอร์ดหรือว่าขุนศึกก็คือผู้นำชนเผ่าซึ่งมีกองกำลังติดอาวุธของตัวเองอยู่นะครับให้มาช่วยร่วมรบต้านทาน การลุกคืบของกลุ่มตาลิบัน อย่างเช่นตอนนี้ที่เมืองเมืองเฮรัตเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการสู้รบอย่างหนักเนี่ยรายงานก็บอกว่าภารกิจการป้องกันเมืองที่เมืองเนี่ยเป็นหน้าที่ของกองกำลังของนายโมฮัมเหม็ดอิสมาอิลข่าน อดีตผู้นำกลุ่มมูจาฮิดินซึ่งเคย ต่อต้านสหภาพโซเวียตเดิมตอนที่สหภาพโซเวียตยึดครองอัฟกานิสถานอยู่เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ก็กองกำลังเขาเนี่ยเป็นอาสาสมัครติดอาวุธประมาณ หกพัน คน อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีบทบาทสำคัญแล้วก็มีชื่อได้ยินกันในช่วงหลังนี้เป็นกลุ่มติดอาวุธของนายอับดุลราชีด ดอสตัมซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเคยเป็นอดีตรองประธานาธิบดีของอัฟกานิสถานมาก่อน เคยมีบทบาทสำคัญในการต่อสู้กับกลุ่มตาลิบันเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว มองกันว่ากลุ่มของเขาเนี่ยมีศักยภาพในการรบเนี่ยสูงที่สุดกลุ่มหนึ่งในอัฟกานิสถานแต่ก็เคยถูกกลุ่มด้านสิทธิมนุษยชนตำหนิว่ากองกำลังของเขาเนี่ยละเมิดสิทธิมนุษยชนคือมีการข่มขืนแล้วก็สังหารนักโทษสมัยที่กองกำลังของเขาเนี่ยจับอาวุธเข้าต่อสู้แล้วก็มีอำนาจอยู่ มีรายงานด้วยว่าประธานาธิบดีอัชราฟกานีเนี่ยซึ่งเคยประกาศว่าจะกวาดล้างกลุ่มนักรบของกลุ่มวอร์ลอร์ดกลุ่มขุนศึกเหล่านี้ ได้แวะเยี่ยม นายดอสตุมที่ตุรกีซึ่งมีรายงานว่านายดอสตุมเนี่ยไปพักรักษาตัวอยู่ที่ตุรกีนะครับ ทีนี้ท่าทีของรัฐบาลอัฟกานิสถานที่ต้องเข้าไปขอกองกำลังของกลุ่มขุนศึกต่างๆมาช่วยรบต้านทาลิบันเนี่ยก็ทำให้บรรดาผู้เชี่ยวชาญเนี่ยบอกว่า ไม่แน่ใจว่าอนาคตของอัฟกานิสถานเนี่ยจะเป็นอย่างไร เพราะว่าอันที่หนึ่งเขาบอกว่า ไม่แน่ใจว่ากองกำลังจากบรรดาขุนศึกหลายกลุ่มเนี่ยจะเพียงพอที่จะต้านทานการรุกคืบของตาลิบันหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้กองทัพอัฟกานิสถานเนี่ยรวนเรเสียขวัญมากเลย อันที่สองเนี่ย การที่ บรรดากองกำลังติดอาวุธของกลุ่มผู้นำชนเผ่าต่างๆเข้ามามีบทบาทจะทำให้อัฟกานิสถานในอนาคตตกอยู่สภาพที่ขัดแย้งมีการรบพุ่งกันเองมีสงครามกลางเมืองแย่งชิงอำนาจกันเหมือนที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วหลังจากที่สหภาพโซเวียตถอนตัวไป นอกจากนั้นนักวิเคราะห์ซึ่งเคยเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐบอกว่า กลุ่มกองกำลังของขุนศึกเนี่ย แล้วก็ปัญหาขัดแย้งในอัฟกานิสถานจะเป็นโอกาสให้ประเทศต่างๆที่อยู่ในภูมิภาคที่เป็นเพื่อนบ้านของอัฟกานิสถานเนี่ยเข้ามาแล้วก็ให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นด้านอาวุธด้านการเงินแก่กลุ่มที่ตัวเองสนับสนุน แล้วกลุ่มกองกำลังของขุนศึกหรือวอร์ลอร์ดเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนข้างเปลี่ยนขั้วได้ตามผลประโยชน์ที่ตัวได้รับ ก็ยิ่งจะทำให้สถานการณ์ของอัฟกานิสถานในอนาคตเนี่ยปั่นป่วนวุ่นวายแล้วก็จะกลายเป็นการรบพุ่งกันระหว่างรัฐบาลอัฟกานิสถานกลุ่มตาลิบันแล้วก็กลุ่มขุนศึกต่างๆซึ่งก็นักวิเคราะห์ก็ มีความกังวลว่าอนาคตเนี่ยจะมีสงครามกลางเมืองแล้วก็จะมีความปั่นป่วนวุ่นวายไม่เป็นระเบียบต่อไป หลังจากที่กองกำลังของสหรัฐและก็นาโต้เนี่ยถอนตัวออกไปครับคุณธิติกา
ก็ยังคงเป็นประเด็นเข้มข้นนะคะสำหรับสถานการณ์ในอัฟกานิสถานที่ต้องจับตากันตลอดทั้งปีนี้อย่างแน่นอนนะคะ ขยับมาที่อีกหนึ่งประเด็นร้อนแรงใกล้ตัวเรากันสักหน่อยนะคะ นั่นคือสถานการณ์ไฟป่าในฝั่งตะวันตกของสหรัฐโดยเฉพาะแคลิฟอร์เนียนับวันยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นใช่ไหมคะคุณคมสันคะ
ครับสถานการณ์ไฟป่า Dixie Fire นะครับกำลังขึ้นแท่นเป็นไฟป่าครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของรัฐแคลิฟอร์เนียครับซึ่งตอนนี้เริ่มขยายวงกว้างอีกครั้ง ตามรายงานของสำนักข่าว เอ พี ครับระบุว่าไฟป่า Dixie Fire นะครับเริ่มเมื่อประมาณ สี่ สัปดาห์ก่อน แล้วก็ขยายวงกินพื้นที่เทียบได้กับขนาดของมหานครนิวยอร์กถึง สอง เท่าตัว ล่าสุดครับทำลายบ้านเรือนไปแล้วอย่างน้อย สามร้อยเจ็ดสิบ หลัง และทำให้อาคารจำนวนมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน แห่งในตอนเหนือของเซียร่าเนวาดานะครับกำลังตกอยู่ในความเสี่ยง ซึ่งในรายงานบอกว่าทีมดับเพลิงควบคุมเพลิงไปได้เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อย่างไรก็ตามครับยังไม่ได้มีการระบุสาเหตุที่ชัดเจนของไฟป่าในรอบนี้ แต่เชื่อนะครับว่าปัจจัยอย่างภาวะคลื่นความร้อนบวกกับภัยแล้งครับจากสภาพอากาศที่ผิดธรรมชาติหรือว่า climate change ทำให้ไฟป่ายากต่อการควบคุมมากขึ้นทุกปี ทางด้านนักวิทยาศาสตร์ครับเชื่อว่าภาวะโลกร้อนทำให้อุณหภูมิในภูมิภาคตะวันตกของสหรัฐพุ่งสูงขึ้น และจะทำให้แห้งแล้งมากขึ้นกว่านี้ โดยเฉลี่ยแล้วครับน่าที่จะร้อนขึ้นกว่าช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา สรุปด้วยตัวเลขคร่าวๆของรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามีไฟป่ามากกว่า หกพัน ครั้ง ทำลายพื้นที่ไปแล้วกว่า
อืม
ส มพันสองร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตร หรือมากกว่า สาม เท่าตัว เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าครับ คุณนิติการครับ
นั่นยังคงเป็นสถานการณ์ที่ยังระอุอยู่นะคะสำหรับไฟป่าในฝั่งแคลิฟอร์เนียค่ะ ขยับมาที่เรื่องความคืบหน้าการแจกจ่ายวัคซีนในอิสราเอลนะคะ หลายประเทศยังเข็มแรกยังไม่ถึงแขนประชาชนเลย แต่ตอนนี้อิสราเอลเนี่ยกลับเป็นประเทศแรกนะคะในโลกที่ พยายามฉีดวัคซีนเข็มสามเป็น booster shot ให้กับผู้สูงอายุในประเทศ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะประชากรเกือบ ห้าแสน คนในวัยสูงอายุเนี่ยหรือ หนึ่งในสาม ของผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีในอิสราเอล ได้รับวัคซีนโควิดเข็มที่สามแล้วนะคะ ตามการเปิดเผยของนายกรัฐมนตรีอิสราเอล ซึ่งได้ประกาศความก้าวหน้าของโครงการฉีดวัคซีนในประเทศที่นำหน้าประเทศพนัก ประเทศพัฒนาประเทศอื่นเนี่ยโดยทางการอิสราเอลนั้นเริ่มต้นฉีดเข็มสามจากบริษัทไฟเซอร์ให้กับประชาชนมาตั้งแต่ สิบ วันก่อนแล้วนะคะ โดยอิสราเอลนั้นเป็นผู้นำด้านการฉีดวัคซีนมาตั้งแต่พอมีวัคซีนโควิดออกมาใหม่ๆ จนถึงตอนนี้เนี่ยก็คาดว่ามีประชาชนอิสราเอลประมาณ ห้าล้านสี่แสน คนนะคะ จากประชากร เก้าล้านสามแสน คนที่ได้รับวัคซีนครบโดสแล้วนะคะ แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลในอิสราเอลนั้นปรับเพิ่มขึ้นในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เนื่องด้วยไวรัสโควิดกลายพันธุ์เดลต้าที่หลายคนเชื่อว่าทำให้ประสิทธิผลของวัคซีนนั้นลดลงไปก็เลยทำให้รัฐบาลอิสราเอลออกมาเคลื่อนไหวว่าต้องฉีด booster shot เข็มสามให้กับประชาชน แล้วก็นำมาตรการสวมหน้ากากหน้ากากนั้นกลับมาใช้อีกครั้งอะนะคะ จนถึงตอนนี้เอาจริงๆสหรัฐแล้วก็ประเทศในยุโรปยังไม่ได้อนุมัติให้มีการใช้วัคซีนเข็มที่สามนะคะ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางองค์การอนามัยโลกก็ออกมาเรียกร้องให้ประเทศรายได้สูงชะลอการฉีดวัคซีน booster shot เอาไว้ก่อน จนกว่าประเทศยากจนทั่วโลกนั้นจะสามารถฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในประเทศได้ถึงระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยนะคะ มาเช็คสถานการณ์โควิดทั่วโลกกันนะคะ โดยตอนนี้มีผู้ติดเชื้อสะสมทั่วโลก สองร้อยสอง ล้านคนนะคะ และมีการฉีดวัคซีนโควิดไปแล้วมากกว่า สี่พันสี่ร้อย ล้านโดสนะคะ สหรัฐยังเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อสะสมสูงสุดอยู่นะคะ คือ สามสิบห้าล้านเจ็ดแสน คน เสียชีวิต หกแสนหนึ่งหมื่นหกพัน คนนะคะ ตามมาด้วยอินเดียติดเชื้อ สามสิบสอง ล้าน เสียชีวิต สี่แสนสองหมื่นแปดพัน คน และบราซิลมีผู้ติดเชื้อสะสมที่ ยี่สิบ ล้านคนนะคะ เสียชีวิตกว่า ห้าแสนหกหมื่นสามพัน คนค่ะ เอาล่ะ มาที่เรื่องราวส่งท้ายวันนี้นะคะ แม้ว่าจะปิดฉากไปอย่างสวยงามนะคะ สำหรับมหกรรมกีฬาโอลิมปิกที่กรุงโตเกียว แล้วก็ส่งไม้ต่อเป็นที่เรียบร้อยให้กับฝรั่งเศสไปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ได้รับความสนใจไม่แพ้กับการแข่งขันเลยนะคะ ก็คือประเด็นด้านปัญหาสุขภาพจิต เรื่องนี้คุณคมสันมีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังส่งท้ายวันนี้ค่ะ
ครับคุณนิติการครับซิโมน ไบลส์นะครับนักกีฬายิมนาสติกชื่อดังจากประเทศสหรัฐครับเป็นประเด็นขึ้นมาหลังจากที่เธอประกาศขอถอนตัวกลางคันนะครับในการแข่งกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาซึ่งในเวลาต่อมาครับเธอให้สัมภาษณ์ว่ามาจากความไม่พร้อมทางด้านสภาพจิตใจ ถ้าเกิดเราจะย้อนกลับไปช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านะครับซิโมน ไบลส์ครับได้โพสต์ลง ไอ จี ระบายความอัดอั้นฮะเนื้อหาประมาณว่าเธอรู้สึกว่ากำลังแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า จะว่าไปที่เธอรู้สึกแบบนี้ก็ไม่น่าจะแปลกนะฮะเพราะว่าตามสื่อครับมีการคาดการณ์กันว่าโอลิมปิกรอบนี้ครับเธอมีสิทธิ์คว้ามากถึงห้าเหรียญทองเลยทีเดียวแรงกดดันครับทั้งจากภายนอกรวมถึงในจิตใจของตัวเธอเองส่งผลให้ performance ในการลงแข่งโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวของเธอรอบแรกนะครับไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ไบลส์ก็เลยตัดสินใจครั้งใหญ่ครับเธอฟังเสียงในใจของเธอแล้วก็เลือกครับที่จะปกป้องสุขภาพจิตของตัวเธอเอง นักยิมนาสติกสาวคนนี้ครับเลยส่งสัญญาณบอกโค้ชครับว่าเธอไม่เชื่อใจตัวเองครับเธอให้สัมภาษณ์ในภายหลังว่าจิตใจของเธอนั้นไม่อยู่กับเนื้อกับตัวร่างกายไม่สามารถทำในสิ่งที่ต้องการได้แล้วก็ประกาศถอนตัว นี่คือการแสดงออกครั้งสำคัญของนักกีฬานะครับว่าจริงๆแล้วพวกเขาต้องเผชิญมากกว่าแค่ความท้าทายด้านร่างกายแต่ลึกๆแล้วครับความกดดันสภาวะในจิตใจกำลังโดนบีบคั้นมากแค่ไหนเป็นภาวะที่หลายคนไม่อาจคาดเดาได้ นักกีฬาครับที่ได้ไปยืนในจุดสูงสุดอย่างการเป็นตัวแทนของประเทศไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกหลายคนครับเจอแรงกระทบทางด้านจิตใจไม่น้อยอย่างเช่นลิชแคมเบจครับเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลจากประเทศออสเตรเลียคนนี้ก็ประกาศถอนตัวก่อนหน้าวันแข่งขันจริงนะครับโดยให้เหตุผลว่าไม่ต้องการที่จะไปถูกกักตัวแยกตัวอยู่ในกรุงโตเกียวเพราะว่าจะเป็นสถานการณ์ที่ต้องอยู่ไกลเพื่อนไกลครอบครัว หรือว่าอีกหนึ่งเคสครับนักกีฬาเทนนิสจากประเทศญี่ปุ่นเธอเธอชื่อว่านาโอมิโอซาก้าครับคนนี้แพ้ไปในการแข่งรอบที่สองของโอลิมปิกครั้งนี้เธอบอกว่าการเป็นตัวแทนของประเทศเจ้าภาพมันสร้างแรงกดดันมหาศาลสำหรับตัวเธอ และเมื่อสำนักข่าวรอยเตอร์สครับเอาประเด็นนี้เรื่องสุขภาพจิตของนักกีฬาไปสัมภาษณ์นักกีฬารุ่นพี่ครับอย่างนาโอโตะอิโมโตะเธอคนนี้เป็นนักกีฬาว่ายน้ำที่เคยลงแข่งกีฬาโอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เธอบอกว่านี่คือประเด็นที่เกิดขึ้นจริงและคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยทราบกันอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่ถูกพูดถึงมากนักในประเทศญี่ปุ่นแต่เธอชี้นะครับว่าการที่นักกีฬาหลายคนออกมาเปิดเผยเรื่องส่วนตัวแบบนี้เป็นสัญญาณที่ดีที่จะทำให้วงการกีฬาพูดคุยถึงประเด็นสุขภาพจิตของผู้เข้าแข่งขันมากยิ่งขึ้น ทางด้านคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือว่า ไอ โอ ซี นะครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับออกมาเปิดเผยว่าทางองค์กรให้ความสำคัญในเรื่องสุขภาพจิตของนักกีฬามีทั้งสายด่วนมีทั้งเว็บไซต์ที่พร้อมให้ความช่วยเหลือนักกีฬาที่ประสบปัญหาเช่นนี้ครับ จะว่าไปนะครับสภาวะกดดันเอ่ยสุขภาพจิตที่ไม่พร้อมเอ่ยมีโอกาสครับที่จะเกิดขึ้นได้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือว่าคนธรรมดาอย่างพวกเราครับสิ่งที่ควรทำก็คือคอยฟังเสียงจากจิตใจของตัวเองครับซื่อสัตย์กับความรู้สึกอะไรที่ไม่พร้อมก็อย่าฝืนสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือปกป้องสุขภาพจิตของตัวเราเองครับคุณนิติการครับ
เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าเอ่อใครได้ติดตามฟังบทสัมภาษณ์ของน้องเทนนิสนะคะ นักกีฬาเทควันโดเหรียญทองโอลิมปิก ซึ่งเราเพิ่งไปสัมภาษณ์กันมานะคะ หนึ่งใน session นอกจากการฝึกที่สุดหฤโหดของเธอในแต่ละวันแล้ว หนึ่ง session ก่อนจะปิดวันของเธอไปก็คือการพูดคุยกับเอ่อทางเอ่อเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตนะคะ เพื่อที่จะเรียกว่ามี mindset ที่ดีนะคะ ก่อนที่จะเข้าแข่งขันนั่นเอง นี่คือเป็นประเด็นสำคัญที่ไม่ควรที่จะมองข้ามกันเลยนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ที่มาร่วมอัปเดตข่าวเช้ากับดิฉันวันนี้ค่ะ และติดตาม VOA Thai ได้ทุกช่องทางบนโซเชียลมีเดียค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ